พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าจุฑามณีหรืออีกพระนามคือเจ้าฟ้าน้อย ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่สามในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย กับสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี และเป็นพระอนุชาธิราชร่วมครรภ์ โพธรของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่สี่กันยายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ณ พระราชวังเดิมกรุงธนบุรี ครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระชนมพรรษาได้ สิบสาม เดือน ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระราชบิดาได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สองแห่งราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้ตามเสด็จไปประทับในพระบรมมหาราชวังกับพระราชบิดา เมื่อมีพระชนมพรรษาได้ สิบหก พรรษา ได้ทรงรับราชการในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้ทรงปฏิบัติราชการโดยมีความดีความชอบเรื่อยมา จนเมื่อพระชนมพรรษาได้ ยี่สิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาเป็นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ทรงพระปรีชาสามารถทั้งการช่าง การปกครอง การทหาร และศิลปกรรม ทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือเป็นพระองค์แรก ทรงวางรากฐานการจัดกิจการทหารเรือให้เข้าสู่ระบบสากล ตามแบบอย่างอารยประเทศ ทรงสนพระทัยการต่อเรือโดยใช้เครื่องจักรกลตามแบบยุโรป และประสบผลสำเร็จสามารถแล่นในแม่น้ำเจ้าพระยาได้ ด้วยความที่ทรงใฝ่พระทัยในวิทยาการตะวันตก โปรดให้นำธรรมเนียมปฏิบัติแบบตะวันตกมาใช้หลายประการ เช่น โปรดให้ติดตั้งเสาธงเพื่อชักธงพระจุฑามณี ทรงออกแบบตาประจำพระองค์เป็นรูปพระปิ่น สมอเรือ และปืนใหญ่ แสดงถึงการที่ทรงบังคับบัญชาทั้งทหารเรือและทหารปืนใหญ่ ทั้งยังสนพระราชหฤทัยเกี่ยวกับแพทย์สมัยใหม่ ทรงสนับสนุนให้สตรีไทยคลอดบุตรตามแบบตะวันตก ด้านการปกครองแม้จะไม่ทรงมีหน้าที่โดยตรง แต่พระองค์โปรดการเสด็จประพาสหัวเมือง โดยเฉพาะภาคอีสาน โปรดให้สร้างพระตำหนักที่บ้านศรีทาจังหวัดสระบุรี นอกจากนี้ยังโปรดศิลปะทั้งดนตรีกวีและนาฏศิลป์ ทรงเป็นนักเล่นจักรวาที่มีฝีพระโอษฐ์คมคาย ทรงพระราชนิพนธ์บทกล่อมและเพลงยาวต่างๆขึ้นหลายสำนวน ทรงริเริ่มประดิษฐ์ระนาดทุ้มเหล็กขึ้นโดยจัดเล่นประกอบกับระนาดแบบเดิม รวมเป็นเครื่องดนตรีสี่ชนิดเรียกว่าปี่พาทย์เครื่องใหญ่ สืบทอดมาจนทุกวันนี้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เฉลิมพระยศบวรราชาภิเษกเป็นสมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานมงคล มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปวเรนทราเมศรมหิทเรศรังสรรค์พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระเกียรติยศเสมอด้วยพระเจ้าแผ่นดินอีกพระองค์หนึ่งและพระราชทานพระบวรราชวังให้เป็นที่ประทับพระปิ่นเกล้า โปรดให้ทำพิธีและสถาปนาอาคารสิ่งก่อสร้างใหม่ให้งดงามและสมบูรณ์ โปรดให้สร้างพระราชมณเฑียรพระที่นั่งและพระตำหนักต่างๆเช่นพระที่นั่งเก๋งจีนเป็นพระราชมณเฑียรที่ประทับศิลปะแบบจีน พระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์เป็นพระราชมณเฑียรที่ประทับแบบยุโรป พระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่เดิมชื่อพระที่นั่งวงจันทร์เป็นพระที่นั่งที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าสร้างเพื่อเป็นที่ประทับแบบชาวตะวันตก ด้วยไม่โปรดที่จะประทับในหมู่พระวิมานอย่างพระมหาอุปราช ในรัชกาลก่อนๆลักษณะของพระที่นั่งองค์นี้เป็นตึกสองชั้นแบบยุโรป ด้านหน้ามีบันไดทางขึ้น ชั้นบนจากภายนอกอาคาร เพราะถือตามคติไทยโบราณว่าการทำทางขึ้นจากชั้นล่างภายในอาคารเป็นอัปมงคล ชั้นล่างของพระที่นั่งเป็นที่พักอาศัยของบรรดามหาดเล็กพนักงาน โดยใช้ชั้นบนเป็นที่ประทับ ซึ่งแบ่งเป็นห้องต่างๆห้าห้องประกอบด้วยห้องทรงพระอักษรห้องรับแขกห้องเสวยห้องบรรทมและห้องแต่งพระองค์ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระที่นั่งองค์นี้เป็นที่ประทับมาตลอด จนสวรรคตเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้จัดห้องเสวยตรงกลางเป็นห้องประดิษฐานพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และเปลี่ยนนามพระที่นั่งเป็น พระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์ จนถึงรัชกาลที่หกจึงได้อัญเชิญพระบรมอัฐิไปประดิษฐานณหอพระนาคในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หลังจากนั้นในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระที่นั่งองค์นี้ได้ใช้เป็นโรงเรียนศิลปากรแผนกนาฏดุริยางค์ปัจจุบันชั้นบนของพระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์ จัดแสดงเครื่องเรือนแบบยุโรป ตามลักษณะการใช้งาน พระที่นั่งองค์นี้มาแต่เดิม ส่วนชั้นล่างเป็นห้องนิทรรศการพระราชประวัติและกิจกรรมพระบวรราชประวัติพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงปฏิบัติพระราชกิจจานุกิจทางด้านการทหารหลากหลาย เช่น ด้านการทหารเรือ ทหารบก ทรงกำกับกรมทหารปืนใหญ่ กองอาสายวน นอกจากนั้น พระองค์ยังทรงมีพระอัจฉริยภาพ ทางด้านการทรงพระอักษร และพระนิพนธ์ภาษาอังกฤษ จนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ทรงเป็นที่ปรึกษาในการทำสนธิสัญญากับชาวต่างชาติ ครั้นเมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเชษฐาได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สี่แห่งราชวงศ์จักรี และเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานบวรราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ทรงรับพระบวรราชโองการ มีพระเกียรติยศเสมอเท่าพระมหากษัตริย์องค์ที่สอง อันเนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะนั้นทรงเป็นที่เคารพรักยิ่งของประสบนิกรชาวไทย ทั้งยังทรงเป็นพระอนุชา อันเป็นที่รักยิ่งของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถทั้งทางด้านสรรพาวุธและการสงคราม โดยเฉพาะมีความรู้ความชำนาญในวิทยาการสมัยใหม่ ทางวิชาการทหารแบบยุโรป ตลอดจนทรงรอบรู้เกี่ยวกับกิจการภายในประเทศและต่างประเทศ เบื้องปลายพระชนชีพ พระองค์ประทับณพระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์ พระราชวังบวรสถานมงคล ปัจจุบันอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร พระที่นั่งตึกแบบตะวันตกงามล้ำค่านี้เดิมชื่อ พระที่นั่งวงจันทร์ โปรดให้สร้างด้านทิศเหนือของพระที่นั่งอิสราวินิจฉัย หลังคาพระที่นั่งทรงจั่วชั้นเดียวไม่มีมุกลด หน้าจั่วทั้งสองด้านปั้นปูนประดับเป็นตาพระราชลัญจกรประจำพระองค์ รูปปิ่นประดิษฐานบนพานแว่นฟ้า อยู่ภายในช่อมาลาประกอบลายพันธุ์พฤกษา มีที่มาจากพระนามเดิมคือเจ้าฟ้าจุฑามณี พระที่นั่งมีสองชั้น ชั้นบนเป็นที่ประทับมีห้าห้อง ประทับณพระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์ ตลอดมาจนกระทั่งสวรรคตในวันที่ เจ็ด มกราคม พศ สองพันส สี่ร้อยแปด ปัจจุบันพระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์จัดแสดงพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจและเครื่องที่ประทับของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชโอรส พระราชธิดารวมกันทั้งสิ้น ห้าสิบแปด พระองค์ โดยมีพระราชโอรส ยี่สิบเก้า พระองค์ และพระราชธิดา ยี่สิบเก้า พระองค์ ต่อมาภายหลังจากปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เริ่มมีพระอาการประชวรเรื่อยมา ครั้นเมื่อถึงวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยแปด เวลา สามโมงเช้า พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จสวรรคต ณ พระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์ ในพระบวรราชวัง สิริพระชนมพรรษาได้ ห้าสิบแปด พรรษา ทรงอยู่ในบวรราชสมบัติสิริรวม สิบห้า พรรษา